สามสามตัวเจ็ด
ผมไม่ได้ไปเอาไม้เลย
ครับครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
ตัวหนึ่ง ผมไม่เอา
เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ
เจ็ดหก อายุแกนะอายุแกเจ็ดหกเจ็ดห้า ไอ้ตาย
หลังจากช่วงเช้านะครับไลฟ์สดนะครับ
ตายเพราะอะไรล็อกห้องของเข้าเขาเข้าไม่ได้
หลวงปู่รับภัตตาหารแล้วนะครับในช่วง
เขาไปช่วยไม่ได้
แกเป็นอะไรคุณตาย
นี้หลวงปู่
อ๋อ
นั่งพักผ่อนนะครับ
อ๋อ
อ่านหนังสือพิมพ์นะครับหลวงปู่
คนเข้าช่วยเข้าไม่ได้แต่ล็อกประตู
ก็ไหน
ไม่ต้องใช้แว่นเลยครับ
อยู่วัดทาง
เอาอยู่วัดทางไงเนี่ย
สายตาดีครับ
วัดทาง
เอาใครวะ
ก็ตีจานอด
เมื่อสักครู่ให้หลวงปู่ได้ดูนะครับคลิปที่
ที่ว่าเป็นเจ้า
พระนี่นี่
เออพระ
อาวาสเออ
ลาอุ๋งอิ๋งนะครับ
พระเนี่ย
ที่พี่วอนพูดนั่นนะ
โอ้ที่อาจารย์ชาญนำไปส่งโรงพยาบาลได้บ่อยเอาผมไม่เห็น
เออ เออก็นั่นแหละน่ะ
แสดงที่
ดูข่าวเลยผมไม่อยู่กี่วัน
ก็
ลำปลายมาศนะครับ
แกไปล็อกประตูห้องนี่เขาเข้าไม่ได้กันนี่
พวงมาลัย
โอ้พระอาจารย์ชาติ
เนี่ย
เกือบครึ่งล้านนะครับให้หลวงปู่
เอาผมไม่รู้ดิ
ที่เขาจะไปงัดไอ้บานเจ็ดออกมันก็ท่าที่เนี่ยไปไปผงาบผงาบ
ได้ดูนะครับหลวงปู่ก็ ยิ้มนะครับอืม ดีใจกับหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ
โทรอาจารย์ว่า
หอบเราหัวใจวายมั้ง
ชาติฉันไม่ไหวแล้วฉันหันใจไม่ออกว่ะ
แกหวัง เขาถึงเขาตายเนาะไปหลอกของเจ้าของ
เออ ไปล็อกห้องเจ้าของ
ใช่เออเออแม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวหลวงปู่จะเจิมรถ
ช่วยไม่ได้
แกไปล็อกห้องหลวงปู่
นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ
ไอ้จานอ้อน
อาจารย์อ้นอยู่เอ้าหลวงปู่หลวงปู่ไหม
หลวงปู่รู้อยู่
เนี่ย
แกเข้า
ที่ว่าซาซางอ่ะนะ
ที่เนี่ยแกก็โทรหาอาจารย์ชาติว่าหันใจไม่ออกอาจารย์ชาติรีบมาช่วยหน่อยว่ะ
เออแฟนคน คน
ที่เนี่ย
ส่งประจำเนี่ยอาจารย์ชาติ
คนมาก็เข้าบ้านเข้าไม่ได้แกล็อกประตูไว้หลวงปู่ล็อกบอลไอ้บานเลือดแกเอาเล็กแย่ไว้
มันก็ทุบ
มันออกคุกก็รู้ไม่ได้เข้าไม่ได้ที่ก็หางัดเข้า
คันนี้เจิมแล้วนะครับนี่คันนี้เจิมแล้ว <laughs> หลวงปู่เจิมแล้วคันนี้ <laughs> นี่ครับทะเบียนดูเด้อครับเด้อนี่
เข้าไป
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ว่า ได้อัน
เดี๋ยวจะ
ใจ
ครับเดี๋ยวจะเจิมคันนี้ครับ
ว่าหาย
เรียนดูเด้อครับ
กลางวันแกก็หุงข้าวหุงอะไรกินก็ธรรมดาหลวงปู่ตอนเย็น
เอฟซีลาวอุ๋งอิ๋ง
ปีหนึ่งสอง
ตอนเย็นแกก็หุงข้าวหุงอะไรกินก็ธรรมดา
ครับ เอฟซี โอ้นี่ก็ เอฟซี อุ๋งอิ๋งไหมครับนี่
อืม
โอ้ครับครับครับเอาเอาเอา
หลวงปู่เสกไว้แล้ว
เออเอานี่ ดูเด้อครับเด้อนี่ทะเบียนโอ้อย่างสวยเลยทะเบียน
เออเข้าไม่ได้แล้วนั่นนะก็เท่าฆ่าเจ้าของเลย นี่เกิดอาจารย์โยไปคุย ครึ่งชั่วโมงเลยทำกับไปทำด่าเขาปุ๊บ
มัน
เออไป
เออ
ไปด่าอาจารย์
แบบแบบลักษณะนี้มันมันก็พูดยากเนาะบางทีบางทีท่านกลัวเนาะ
เออ
ไปไป
ว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีคน
ด่าใครอาจารย์อยู่ ด่าอาจารย์พิธีเนี่ยนะ
แบบ
เออ
เนาะคน
ด่าคน
อาจารย์
เสพคนอะไร
ทำพิธี
เออ
เยอะแยะ
วัดนะ
นั่นแหละ
ท่านก็อาจจะกลัว
แล้วเผาไปยัง
คือถ้าลองไม่ลอก
เอาไปห้าคืน
เกิดเข้าไปแบบที่ท่านไม่รู้ตัวมันก็มันก็มีอันตราย
โอ้ได้เพิ่งตายใช่ไหมเนี่ย
อย่างข่าวเมื่อวานใช่ไหมข่าวเมื่อวาน
ตายตายเมื่อเมื่อวาน
คนข้าง ตีหัวหลวงพ่อตีหัวพระเจ้าอาวาสจนเอ่อมรณภาพเมื่อวานนี่
เออ
เอาก็ไหน
เดี๋ยวท่านจังหวัดไหน
แถวบ้านเรานี้เหรอ
ดู ไม่ไม่ไม่ เขตจังหวัดนี่แถวขอนแก่นนี่ทางไหนทางนี้
ก็จะไปขโมยเอาทรัพย์สินนี่เลยเนาะว่าเจ้าอาวาสก็จะ
วันแล้วก็ พม่า
เอาจอบ
มีกระตัง
พม่าก็เผาหลวงปู่องค์นึงไงไม่ได้พาให้ใจยืมเงินนี่แม่ยืมไม่ให้ยืมเงิน
เอาจอบ
มันเครียดให้กูได้ยืมไม่ให้กูยืม
เออ
แบบคล้ายๆว่า
อุ้มไปเผา
เครียดกันแต่เมียเครียดกันแต่เมียเมีย หลบกันกับเมียหนีไปขังกลับมาห้องพัก จังหวะนั้นเมียก็เข้าไปในห้อง
โดนเลยไปเลย
ลบ
พวกเรา
พอรู้ว่าผัวทุบ
เลย
เจ็ดเจ็ดศูนย์หกเนาะ
ประตูเข้าไปลบไปในห้องน้ำมันก็เลยขังมันก็ตามไปนู่น
เออ
ตามไป
แปดหกเลยศูนย์หกไม่ถูก
กฎหมายไทยเดี๋ยวนี้มันจะดีผด
ครับลุง
ถูกหมอจะได้แจกระยะบาทเข้าหมด
ยังครับลุงนี่ยังรออีกสักครู่เพราะว่า รอเดี๋ยวหลวงปู่เจิมรถ
อ้าวเขาเขาพ้นหลวงพี่ได้ไง
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบ
ครับ
มันจะมีชนอะไรมัน
โอ้ครับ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 
อะไรก็ไม่
ตรงนี้เป็นทักษิณ
พอขายเร็วๆเอาถ้าถึงจะไปรุ่นนั้นผมอยู่เลย
เอาแต่ตัวใหญ่
มาขอให้มาให้จับตัวลงพักเลย ผมมียาครับผมจับผมได้อยากติดคุกเพราะว่าติดคุกมันไม่ตาย เดี๋ยวก็ได้ออก
เนี่ยดูดูคลิปมันมันเอา จอบถือจอบเราคุมตี ตีเสร็จแล้ว มันก็ลากออกมาตีข้างนอกซ้ำอีก
หลายคนย้อนไหน
ครับหัวมุนหัวเละเลยน่ะ
แก
โอ้
โอ้ย
มันแปลกพวกเราหลวงปู่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับหลวงปู่เห็นหลายอย่างมากเลยครับ
เดี๋ยวหลวงปู่เจิม รถนะครับ
เกิดมาเห็นมาก เห็นหมาไปเลยหลวงปู่อายุสองร้อยปีหลวงปู่เห็นหมาคนนี้ เห็นไปทั่วนี่มันไม่เคยเห็นเลย
อันนั้นไม่ค่อยไม่เคยเห็นก็เห็นใช่ไหม
นะ
หยุดงานไปเอารถดิ
เนี่ยคุณเอามาเนี่ยเนี่ย
ว่านผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
ผมก็ไปเอาหวานเนี่ย เนี่ยไปเอามาหวานเนี่ย
ให้หลวงปู่ได้ดูคลิป
ไหนผู้ผมว่า
ลาอุ้งอิง
อันนี้รุ่นปีหนึ่ง
ได้พวงมาลัยพวงใหญ่ <laughs> ครึ่งล้าน
อันนี้ปีหนึ่งสอง
หลวงปู่ยิ้มดีใจด้วยเด้อลาอุ้งอิง
ครึ่งหนึ่งของพี่กล้วย
ฮะ
ครึ่งหนึ่งของพี่กล้วย อันนี้แก
อันนี้มันตัวใหม่เนาะ
อันนั้น
ครับหลวงปู่เจิมรถนะครับเนาะ
ว่าไปเฮ็ดงานนี่นะ
โอ้ยังดีเลย
ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ร้านนั่นแหละ
นั่นแหละผมก็ไปหวานผมไปกินตอนไหน
ก็ไปก็เจอ
ตอน
อยู่อ่ะตอนที่กลับ
เลี้ยวเขาพอดีเลย
เออผมมา
เที่ยงอ่ะ
วันนี้ผมก็เลยหยุดงานผมก็เลยมา
เขาชอบปีปีมันก่อนเลย
นี่ตัวใหม่มันก็ต้องประมาณครึ่งครึ่งแล้ว
ปู่มือดู กล้องปีนึง
คือไปทำงานเนาะ
ครับคือทำงาน
ทำงานเอารถใหม่อะไรเนาะ รถอันนี้เลยรถใหม่
รถผมก็
มากับติด
ให้หมูกันไปเสียดายลองอยากจะเอาคืนอยู่ รุ่นเก่าผมเลยรุ่นตั้งเหยียบผม ผมผม รุ่นเก่าสุดเลยเหรอเดี๋ยวดูปีเดียวนะหนึ่งปีผมว่าปีหนึ่งสองก็หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดก็ไม่รู้อยู่
ประมาณนั้นเลย
ดู
รถกระบะสุดีแม็กโอ้ยดีแม็กมันเป็น
คืออยู่เด้อรถคันนี้ เอากำลังเจิมไก่ขันนี่ จริงๆเลยนะ
เสียงไก่จังธรรมชาติดีเนาะ
ถ้าถ้าถ้า กำลังเจิมกำลังทำอะไรดีนั่นแหละไก่ขันนี่ให้จำไว้เลยเด้อครับเด้อ ระวังนะนี่วัดมานี่
ห้าสี่ห้า
อืม
สี่ห้า
เนี่ย ว่างั้นเนี่ย
ครับ ครับ
จักปี
เอ้าเด็กเบิ่นจึงมาได้นี่
สี่ห้าก็สิบ หกเจ็ด
เอาไม่เนี่ย
นี่ก็จะมาได้นี่
เออ
<laughs>
เอานะส้มบอกว่าไก่ขันเนาะ
ใช่คือถ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
โอ้เบิ่งเลย
แสดงว่า
ถือว่าเป็น
โอ้ยเป็นสิบ
ส่ง
มงคล
สองเหรอ
เสริมเออ
ครับถือว่าเป็นมงคลไก่ขันนี่
สี่ห้าเว้ยนี่ไม่ใช่เหรอ ยี่สิบยี่สิบสองหมดแล้ว
อืม
เอามันปิดมากแต่ว่า
เอา
ครับ
มันนั่นแหละ
เอฟซีลาว
เออ
ยี่สิบ
หญิงดูเด้อนี่
จริงเลยยี่สิบจริงจริง
ดูว่ากำลังเจิมหลวงปู่กำลังเจิมไก่ขันตลอดเลย
สั่งเปียกเอาเหล็กเบิ้ลไปให้อยู่
เออ
แต่มันเหล็กตัวเดียวกันเลยนะก็สั่ง
หนึ่งแสนเจ็ดเนี่ย
ครับ
จ่ายถ้าถ้าเงินสดหาแสนห้า
ว่าผ่อนสองที่
สองทีค่ะมันวางแสนหนึ่งเหลืออีกปีค่ะ
สองทีใช่ไหมครับ วางแสน รถมันแสนหัก
อ๋อลงนิดเดียวกินเลยคนกระโทกกันนี่ แล้วคนกระโทกกันนี่ บ้านอะไร
ไม่ไม่
นี่อยู่ไอ้นี่นะอีสี่แยกนี่แหละ
เอา กระโทกกันนะ
ครับ
เอาพี่กระโทกบนตะบนโชคชัย
จักเนี่ย
อยู่ตรงไหนพี่ตรงไหนเอา
อ่ะอันนี้เจ้าของรถเดตบ้านอยู่นี้หัวทำนบนี่
เอ้ยไม่ใช่เนี่ยรถกระโทกนี่นะรถกระโทกเอ้ย
รถกระโทก
บ้าน
รถมาจากกระโทกคือมาจากกระโทก
ว่าบ้านผมเลยนี่หมอนี่ครับทุกคน ลูกหลานกำลังแก๊สเนี่ยั
คร บเอาคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้กับเด้อพอพอใน
ใช่อันนี้บอกว่า
เอฟซี
เออ
ลาวหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีช่องทรงชาแนล
ไอ้บ้านไอ้ที่ทำประกันนะประกันชีวิต
จ้าจ้านั่นเลยจ้า
อ่า
ครับให้โชคดีนะครับเด้อครับ
แยกเลย แยกดูรถเอาไอ้หามันไอ้นี่รถ มันรถไอ้คันนี้พอไปมาอยู่ด่านเปลี่ยน แต่ทะเบียนมันศรีสะเกษ
ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
รถหนูก็ทะเบียนเพชรบุรีแต่เขาอยู่กับไอ้ตรงโคราช